กับเซียนเบ็ดเซียนดางเซียนแห เซียนตรงครบ
เขาก็ เอาเอาลูกชิ้นมาขายเหรอวะ หาปลาบ่มีน้ำแก็บ บ่หนาวคือทางนั้นบ่
เฮ้ย โทรศัพท์บอกโอ้ยพ่อแม่นเหยียบหอยโทรศัพท์กูถืออยู่
นี่เต็มนี่ ทะเลสาบ นี่มองเนื่องไงว่าคนบ่มาเดี๋ยวมันก็ข้าม เจ้าไปเบิ่งข่อยได้อยู่หน้าวัดมื้อคืน โลหนึงว่ะ
นวัดบ้านเฮา
เออกับปลาดุกแม่งละโลตัวเดียวโคโลเลย
พูดป่ะทุกคน
ปลาอิหยังขึ้นหน้าวัดก็ละนาย